สวัสดีครับผมวันนี้จะมารีวิวนะครับ ตัว Shure ยอดฮิตนะครับ Shure เอ ดี โฟร์ ดี นะครับ ตัวนี้หัว เค เอส เอ็ม แปด นะครับ หัวไมค์อย่างดีนะครับ ดูดเสียงได้ดีนะครับ กับตัวนี้ receiver นะครับ ตัวนี้ตัวใหม่นะครับ receiver สองจอนะครับ สองจอแยกนะครับ Shure เอ ดี โฟร์ ดี นะครับ สี่เสาแยกสัญญาณอิสระนะครับ ตัวเสาใหญ่ๆครับรับสัญญาณได้ดีครับ วันนี้จะมาทดสอบกับความไกลดูนะครับ กับการใช้งานจริงในงานพิธีจริงนะครับ จะผ่านไหมครับผมทำรีวิวไว้นะครับ เพื่อให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายนะครับ ตัวนี้นะครับ channel แรกนะครับ ความถี่ใหม่อยู่ที่ความถี่ หกเก้าสี่ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ถึง เจ็ดศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์ศูนย์ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ส่วนความถี่ช่องที่สองนะครับ อยู่ในย่านความถี่ใหม่ เจ็ดสี่แปด ถึง เจ็ดห้าแปด เมกะเฮิรตซ์นะครับ เสาด้านหลังนะครับ สังเกตดูนะครับ เวลาใช้งานนะครับ channel แรกต้องใช้คลื่น หกเก้าสี่ เจ็ดศูนย์สาม นะครับ channel สองนะครับ เจ็ดสี่แปด ถึง เจ็ดห้าแปด นะครับ ต้องใส่ให้ถูกความถี่ด้วยนะครับ ไม่งั้นรับไม่ได้ไม่ไกลนะครับ ตอนนี้ผมจะลองมา test ความไกลดูนะครับ ว่าจะได้ประมาณกี่เมตรนะครับ ใช้กับตัวมิกเซอร์ Yamaha เอ็ม จี สิบหก เอ็กซ์ ยู นะครับ Channel หนึ่ง สอง จะลองทดสอบเสียงและความไกลดูนะครับ ทดสอบสวัสดีครับทดสอบ นี่น้ำเสียงหลังตู้นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปหน้าตู้ดูนะครับ ทดสอบความไกลกันดูนะครับ ว่าจะได้ประมาณกี่เมตรนะครับ ทดสอบใช้งานจริงนะครับ หัว เค เอส เอ็ม แปด นะครับ Shure เอ ดี โฟร์ ดี รุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้กำลังส่งนะครับ สามสิบ มิลลิวัตต์นะครับกำลังส่ง สามสิบ มิลลิวัตต์นะครับ ทดสอบน้ำเสียงดูนะครับ
ทดสอบสวัสดีครับ ทดสอบหนึ่งสองเช็คทดสอบหนึ่งสอง
ครับระยะตรงนี้ก็ประมาณ สิบ เมตรนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ
ทดสอบสวัสดีครับ ทดสอบหนึ่งสองทดสอบสวัสดีครับ ทดสอบ
จะลองระยะความไกลดูนะครับ ว่าจะได้ประมาณสูงสุดกี่เมตรนะครับ
ทดสอบหนึ่งสอง
มันประมาณ ยี่สิบ เมตรนะครับ ระยะความไกลลองดูไปเรื่อยๆนะครับ ทดสอบสวัสดีครับทดสอบหนึ่งสองทดสอบ
ทดสอบสวัสดีครับทดสอบหนึ่งสองทดสอบ
ระยะก็ประมาณ ห้าสิบ เมตรได้ครับตรงนี้ ตัวนี้ผมใช้ตัวแรกนะครับ ความถี่ หกเก้าสี่ ครับ ทดสอบหนึ่งสอง
ทดสอบหนึ่งสอง
ระยะความไกลก็น่าจะประมาณ หกสิบ เมตรนะครับ แนะนำนะครับใช้ถ่านอัลคาไลน์นะครับ ของยี่ห้อไหนก็ได้ครับ หรือยี่ห้อ Panasonic สีทองทองก็ได้ครับ เพราะว่าตัวไมค์กำลังส่ง สามสิบ มิลลิวัตต์ค่อนข้างแรงนะครับ ต้องใช้ถ่านเยอะพอสมควรนะครับ ทดสอบระยะนี้ประมาณ แปดสิบ เมตรนะประมาณนะครับ ทดสอบสวัสดีครับทดสอบหนึ่งสอง
ทดสอบสวัสดีครับทดสอบหนึ่งสอง
ระยะก็ได้อยู่นะครับผม ยังไม่ขาดขาดหายหายนะครับ ลองเดินไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณเก้าสิบเมตรนะครับ ทดสอบสวัสดีครับทดสอบหนึ่งสอง
ทดสอบสวัสดีครับทดสอบหนึ่งสอง
นะครับระยะความไกลก็ยังได้อยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะเดินไป สุดสุดสวนเลยนะครับ ทดสอบดูนะครับระยะความไกลสูงสุดนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยเมตรได้นะครับความไกลนะครับ ทดสอบสวัสดีครับทดสอบหนึ่งสองยังได้อยู่นะครับ
ทดสอบสวัสดีครับทดสอบหนึ่งสอง
ท้ายสวนเลยนะครับ ระยะความไกลก็ไกลพอสมควรนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยเมตรนะครับกับการใช้งานจริงนะครับ ระยะความไกลพอสมควรก็ยังไม่มีเสียงขาดขาดหายไม่มีเสียงสัญญาณแทรกนะครับใช้งานได้อยู่นะครับ ทดสอบสวัสดีครับทดสอบ
ทดสอบสวัสดีครับทดสอบ
เดี๋ยวผมจะเดินไปนะครับ เดี๋ยวก็จะมี ตอนพิธีการนะครับผมจะทำคลิปไว้นะครับ ทำคลิป ตอนใช้งานจริงกับ คนจริงนะครับ ว่าสัญญาณจะหลุดหลุดหายหายหรือไม่นะครับ ทดสอบสวัสดีครับทดสอบ
ทดสอบสวัสดีครับทดสอบ
ใช้งานได้อยู่นะครับ กับสถานที่จริงนะครับ โซนนี้จะเป็นโซน after party นะครับตอนกลางคืนนะครับโซนโซนพิธีการช่วงบ่ายก็จะอยู่ด้านในนะครับ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปตรง พิธีการให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม ทดสอบสวัสดีครับทดสอบ
ทดสอบสวัสดีครับทดสอบ
น้ำเสียงดีนะครับดูดเสียงได้ดีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวรอคลิปต่อต่อไปครับผม
ตามธรรมเนียมในวันนี้ด้วยการเจรจาสู่ขอกันก่อนตามธรรมเนียมไทยนะคะ ลำดับแรกจะต้องเป็นหน้าที่ของเถ้าแก่ฝ่ายชายค่ะ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวิชาญและดรจันสมจันอินค่ะ จะได้กล่าวเจรจาสู่ขอเรียนเชิญท่านค่ะ
ครับ
เจ้าบ่าวหรือว่าจะได้คุยกับตัวแทนเออ
อ่าเรียนเรียนถ้าคำถ้าคำสวยๆหรือคำหล่อๆนี่อาจจะได้คุยกับเจ้าบ่าว
อันแน่ งั้นขอคุยกับเจ้าบ่าวนิดนึงได้ไหมคะ
ครับ
สวัสดีค่ะเจ้าบ่าว สวัสดีค่ะวันนี้เรามีสำนวนเล็กๆที่เป็นความหมายดีๆจะให้มาเออเจ้าบ่าวช่วยตอบคำนิดนึงอย่างเช่นน้ำขึ้นฝั่งเจ้าบ่าวก็ต่อว่าให้รีบตักอะไรอย่างนี้เราก็เลยจะมีสำนวน